สวัสดีค่ะเด็กๆ เรียนดนตรีกับคุณครูวิว wiphaphorn thongsri ในรายวิชาดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องเพลงกล่อมเด็กค่ะ เพลงกล่อมเด็กหรือเพลงกล่อมลูก เป็นเพลงที่ถ่ายทอดในลักษณะเป็นเรื่องเล่า การบอกต่อ การจดจำ มีเนื้อเพลงที่เปลี่ยนไปตามลักษณะของเนื้อหา เพลงกล่อมเด็กเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่แสดงถึงความเชื่อ ค่านิยมในท้องถิ่นนั้น เพลงกล่อมเด็กทำให้เด็กเกิดความเพลิดเพลิน หลับง่าย และเกิดความอบอุ่นใจ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของเพลงกล่อมเด็กกันเลยนะคะ ลักษณะของเพลงกล่อมเด็ก 1. มีจังหวะและทำนองที่เรียบง่าย 2. ใช้คำที่เข้าใจง่าย 3. เป็นบทร้อยกรองสั้นๆ มีคำคล้องจองต่อเนื่องกันไป และ 4. มีรูปแบบการสัมผัสคำที่ไม่แน่นอนค่ะ ประเภทของเพลงกล่อมเด็ก 1. เป็นนิทาน ตำนานท้องถิ่น และวิถีชีวิต 2. บรรยายถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัว 3. เล่าถึงประสบการณ์ต่างๆ 4. เป็นคติคำสอน สอนการใช้ชีวิตการเป็นคนดี 5. ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลเด็ก และ 6. แสดงถึงความรักความห่วงใยของแม่ที่มีต่อลูกค่ะ เพลงกล่อมเด็กภาคเหนือ
จ้า จา บลาลา สองตา อีป้อไปนะ นอกบ้าน ไปเก็บบาสาน ใส่โป ไปเก็บบาสาน ใส่โป ไปเก็บลูกน้อง ใส่สัง
เพลงกล่อมเด็ก ภาคอีสาน
นอนศาลาหลับตาเอื้อยสิกอม นอนอ้อมล้อมในผายาสติง แม่ไปให้หมกไข่ไก่มาหา แม่ไปนาหมกไข่ปลามาป้อน แม่ไป เลี้ยงหมอนอยู่ในป่าสวนมอน นอนศาลาหลับตาเอื้อยสิกอม เออ
เพลงกล่อมเด็กภาคกลาง
เอ อืม อืม โอเอ เอ เอ วัดเอย วัดโบสถ์เอยปลูก ข้าวโพด สาลี ลูก เคย ตกยากเอยแม่ยาย ก็พลาก ลูกสาวนี้ เจ้า ข้าวโพด สาลี เอยปาน ชะนี จะโรย รา
เพลงกล่อมเด็กภาคใต้
นอนเถิดน้องนอน ใสสมนยอดใหญ่ สุดใจพี่ ปูป้ายายาย หาไม่มี ขวัญพี่ญาติร้อง เลยน้องเอ๋ย
เพลงกล่อมเด็กในภาคต่างๆนะคะ จะมีเนื้อร้องและทำนองที่แตกต่างกัน ซึ่งในแต่ละภาคก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาษา สำเนียง ทำนองเพลงต่างๆนะคะ ซึ่งเพลงกล่อมเด็กนะคะ จะทำให้เด็กเกิดความเพลิดเพลินนะคะ ในการนอนนะคะ หลับง่าย และก็เกิดความอบอุ่นใจนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องเพลงกล่อมเด็กค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ